นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามหรือบางคลานใต้นะครับ สร้างพศสองห้าสองแปดนะครับ พิมพ์นิยมเศียรเล็กครับพิมพ์นิยมเศียรเล็กเนี่ยพิมพ์นี้นะครับเป็นพระที่ผมเคยเช่ามาได้อีกแล้วนะองค์หนึ่งครับวันก่อนเป็นสนิมสามชั้นนะครับ เมื่อเรานำมาเทียบเคียงนะครับ จะสังเกตว่าเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับ แล้วก็พิมพ์นิยมเศียรเล็กพิมพ์นี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกับพิมพ์นิยม ปืนแตกมากๆนะครับ เมื่อนำพิมพ์นิยมปืนแตกมาเทียบเคียงครับจะสังเกตว่าขนาดพระนี่มีความใกล้เคียงกันและพิมพ์พระเนี่ยมีความคล้ายกันมากๆเลย แต่เราสามารถแยกแยะได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นพระองค์จริงมาบ้างนะครับ แล้วก็พิมพ์นิยมเศียรเล็กตรงนี้ถ้ามานำมาเทียบกับพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับ ก็จะสังเกตขนาดของพระที่ชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลย ในการพิจารณาพระนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ โดยเฉพาะขอบข้างนะครับ มีรอยแต่งไม้เสียบแบบเรียบร้อยสวยงามมากๆ และคมจริงนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสียบที่ใต้ฐานถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะดีสำหรับพระองค์นี้นะครับ